จะแก้ปัญหาสังคมหรือแม้แต่ปัญหาระดับประเทศที่ใหญ่เนี่ยนะครับต้องเริ่มจากจุดที่เล็กที่สุดหน่วยที่เล็กที่สุดของสังคมก็คือสถาบันครอบครัว มันจะเป็นสถาบันที่ช่วยแก้ปัญหาได้หลายสิ่งหลายอย่างมาก ปัญหาความรุนแรง ปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อม ปัญหายาเสพติดและอีกหลาย ๆ ปัญหาการที่พ่อแม่ลูกได้มีโอกาสใช้เวลาด้วยกัน จะทำให้สถาบันครอบครัว หรือว่าความสัมพันธ์มีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น จะเป็นการแก้ไขปัญหาสังคม และทำให้สังคมไทยมีความยั่งยืนครับ มาร่วมหาคำตอบกันได้ที่ Sustainability Expo SX 2024 และอย่าลืมมาเยี่ยมชมบูธของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ชั้น G นะครับ 27 กันยายนถึง 6 ตุลาคม 2567 ให้โลกและเราได้ไปต่อ สมดุลที่ดีเพื่อโลกที่ดีกว่า พอเพียง ยั่งยืน เพื่อโลก
Sustainability Expo SX 2024 มหกรรมด้านความยั่งยืนที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน 10 วันจัดเต็ม 27 กันยายน ถึง 6 ตุลาคม 2567 ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์แล้วพบกัน